สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แอดมิน ULTRA GAG เพจ ULTRA GAG ครับ ตอนนี้เรามาอัดในตอนกลางคืนกันนะ แล้วเอ่อคลิปนี้นะ จะเป็นคลิปอัดสดเลย ไม่มีการตัดต่ออัดปุ๊บลงปั๊บ พูด fail พูดอะไรก็ช่างหัวมัน เสียงอะไรแทรกก็ช่างหัวมัน โอเค วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็นดราม่าประเด็นหนึ่งครับ ของ แชนแนล หนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Dark Arm นั่นเองครับ Dark Arm คือช่อง แชนแนล ที่เปิดมานานแล้ว แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่า แชนแนล แกเนี่ย เป็น แชนแนล ไอ้ขี้ก๊อปครับ ที่ก๊อปคลิปอุลตร้าแมนชนคนอื่นไปทั่วครับ แล้วก็ได้ทำการก๊อปคลิปนะครับ เอ่อ อุลตร้าแมนออฟ อุลตร้าแมนเอ็กกิงกาเนี่ย ลงทุกตอนเลย มันลงแบบหน้าด้านมากเลยนะ คือเอาตรงนะ ผมใช้คำว่าหน้าด้านเลย แล้วหน้าด้านไม่พอ หน้าด้านสุดๆครับ ด้านจนไม่มีความรู้สึกอะ คุณโนอาอิวานอฟครับ เคยมาพูดถึงมันแล้วมันก็เหมือนจะสำนึกผิด แล้วมันก็มาเป็นเหมือนเดิมอีก ซึ่งผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ผมชอบเรียกเขาว่าท่านโย ท่านโยเนี่ยทำเพจเพจหนึ่งครับ เกี่ยวกับซับไทย เอ่อ ซับไทยอุลตร้าแมน แล้วก็ซับไทยอนิเมะอะไรเรื่อยเปื่อย แต่ท่านโยจะชอบโดนไอ้ Dark arms เนี่ยก๊อปคลิป ไปครับ ซึ่งเอาตรงนะ หน้าด้านว่ะ ก๊อปยังไม่ให้เครดิตด้วยนะ ซึ่ง เอ่อ นอกจากนี้นะครับ มันยังลงคลิปทุกคลิป เช่น อุลตร้าแมนออฟ เนี่ย ลงทุกตอนเลย มันยังบอกว่าจะลง อุลตร้าแมนออฟ The Movie ด้วยนะ ถ้ามันลงได้ คือหน้าด้านว่ะ เอาตรงๆนะ อยากจะด่ามากเลย แต่ว่าหยาบไม่ได้ ถ้าเอางี้ ถ้าเกิดมีผมพูดหยาบไปก็ขออภัยด้วยครับ ในไลฟ์สดนะครับ มัน ไลฟ์สดพูดไว้ บ่นไว้ว่าเนี่ย ทำไมคุณโนอาอิวานอฟชอบมองผมเป็นตัวร้ายเสมอเลยครับ เอาตรงนะ คุณทำตัวเองเองนะ ไม่ ไม่ ไม่ใส่ใจ มึงทำตัวเองเองครับ คือมึงทำตัวเองให้เป็นตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวร้าย มึงไม่ด่าใครไม่ได้ มึงก็ด่าตัวเอง Dark arms มันมาเม้นในคลิปนี้แน่นอน คือล่าสุดนะ ผมโดน Dark arms แบนแล้ววะ ผมเม้นอะไรก็เม้นไม่ได้ เม้นว่ายังไม่เข็ดยังไม่เข็ด แล้วมันก็มาก๊อป เอ้ย มันก็มาแบนผม เอาตรงนะ ขี้ขลาดว่ะ ผมเชื่อไอ้คนแบบเนี้ยมันอยู่ที่สันดานครับ สันดานมันไม่ เอาตรงนะ สันดานมันขอขอหยาบแรงๆนะ สันดานมันเหี้ย นะ ใครเตือน ถ้าเตือนแล้วแก้ไขเนี่ย เออ ยอมรับ ไอ้นี่คือมันเตือนไปประมาณสิบกว่ารอบ มันไม่เคยแก้ไขเลยอะนะ แล้วก็ คือล่าสุดนะครับ มันได้ลบคลิปทุกคลิปออกจาก แชนแนล ไปแล้ว และล่าสุดนะครับ มันได้กลับมาลงคลิปทุก ทุกคลิปที่มันโพสต์อีกครับ คือทั้งเวลาทั้งวันเนี่ยมัน โพสต์คลิปที่มันลบไปเนี่ยออกมา คือถ้ามึงว่างนะมึงเอาเวลาไป ทำประโยชน์อะไรต่อประเทศหน่อยดีกว่าไหม คือมึงว่างจะก๊อปคลิปทั้ง เอ้ย ว่างจะอัพคลิปทั้งวันเนี่ย มึงเอาเวลาพวกเนี้ยไปทำประโยชน์ต่อตัวเองดีกว่าไหม หรือมึงจะควรเอาเวลาแบบเอาเวลาอัพคลิปเนี่ย ไปแบบ ไปศึกษาเรื่องลิขสิทธิ์ที่มึงที่มึงไม่เข้าใจมันก่อนดีกว่านะ หรือไม่ก็เอาเวลาของมึงที่อัพคลิปของมึงน่ะไปแก้ไขหน้าด้านๆของมึงหน่อยเถอะ แล้วก็มันมีไลฟ์สดที่คุยกับคุณโนอาด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ แต่ว่าท่านโยเนี่ยได้มาบอกไว้ ประโยคที่ผมรู้ที่ว่ามันจะชอบพูดคือ ชอบพูดว่า แล้วไงครับ ก็คนอื่นเขาอยากดู ผมก็หาให้เขาดู นี่คือตาม อันนี้คือมันพูดนะ มันบอกว่าก็คนอื่นเขาอยากดู ผมก็หาให้เขาดู อ๋อ นี่คือตามใจคน เอ่อ ตามใจคนดูใช่ไหม แล้วนี่แสดงว่าถ้าเกิดคนดูอยากให้คุณไปกระโดดตึกตายนี่คุณจะไปใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็อีกประโยคนึงครับ เห็นไหม ผมทำเพื่อทุกคนไม่ได้ทำ ไม่ได้เงินสักบาท เออ แล้วคุณ คุณมึงรู้ รู้อะไรไหมครับ การกระทำของมึงนะครับ มันจะส่งผลต่อลิขสิทธิ์ครับ คุณรู้อะไรไหมครับ The Movie Ultraman ที่คุณลงเนี่ย หรือ Ultraman ที่คุณลงเนี่ย เขาต้องเสียเวลาเสียเงินเสียแรงไปสักเท่าไหร่ครับ กว่าจะทำออกมาได้ แล้วคุณไปลงฟรีๆให้คนอื่นดูฟรีๆ คืออะไรวะครับ เขาขาดทุนครับ แล้วในอนาคตอาจไม่มีซับ ไม่มีภาคไทยอุลตร้าแมนหรือไม่มีอุลตร้าแมนให้เราดูเลยก็ได้นะ คุณไม่ต้องมาอ้างครับ มันจะอ้างว่าอะไรนะ อ่า ผมทำเพื่อความบันเทิง ทำเพื่อความบันเทิงเหรอ อ๋อได้ งั้นผมขอด่าคุณเพื่อความบันเทิง ผมไม่ผิดใช่ไหม เออ ไม่ผิดเนาะ ผม คุณยัง คุณยังก๊อปคลิปเขามาเพื่อความบันเทิง ผมก็ด่าคุณได้เพื่อความบันเทิงครับ เอาตรงนะ แล้วก็อีกอะไรนะ ขอ ขอผมเหลือไว้บางคลิปได้ไหมครับ มึงไม่ต้องเหลือไปครับ คลิปทั้งหมดของมึงคือก๊อปมันทั้งนั้น มึงเหลือไป ถึงมึงลบไปค่ะ มันก็ไม่มี ไม่ได้มีค่าหรอกครับ อย่างไอคลิปซับไทยอุลตร้าแมนที่มึง ที่มึงก๊อปมาจากเพื่อนผมนะครับ ท่านโย่ผมนะครับ เปิดเพจ มีคลิป แต่คลิปเนี่ย คนดูไม่กี่พันครับ แต่ในขณะที่ Dark arms ก๊อปไปลงเนี่ย ได้เป็นหมื่น คนกดซับเป็นหมื่น เพจเพื่อนผมมีแค่สามพันเอง มันก็จะ มันมาพูดว่า ผมทำซับเองนะ ผมผิดอะไร มึงทำซับเอง แต่ซับที่มึงเอามา มึงไปก๊อปเขามา คำ ไอ้คำเขียนที่เขาเขียนในซับ มึงก๊อปเขามา มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ยกตัวอย่างนะ มีร้านอาหารสองร้าน ร้านนึงทำข้าวกะเพราไก่ รสชาติก็ใช้ได้อยู่ แต่อีกร้านนึง ซึ่งก็คือมึงนั่นแหละ ก็ไม่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี มึงก็ไปก๊อปสูตรอาหารเขามา ก๊อปสูตรกะเพราไก่เนี่ยมาทำต่อ คือต่อ ต่อให้ คือ เดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บนึง คือมึงทำต่างคนต่างทำแต่รสชาติสึกเหมือนกัน แต่มึงกลับได้รายได้ดีกว่าต้นฉบับที่มึงก๊อปมา เห็นไหม มึงมาแค่เห็นแก่ตัวคนนึงเลยวะ แล้วก็มาหน้าด้านบอกขอโทษขอโทษ มันก็พูดวกวก ทุยพูดวกวนไปวกวนมาเนี่ยแถไปแถมาเนี่ยฮะ เฮ้ย แล้วก็มันจะชอบมีพวกติ่งนะครับ มาบอกนะครับว่า เขาก็ลงให้ เขาก็ลงให้คุณดูก็บุญแล้ว อ๋อได้ครับเขาลงให้เราดูก็บุญแล้วใช่ไหมครับงั้นคุณจำใส่หัวของคุณไว้นะครับว่าไอ้คนที่คุณเทิดทูนตักหนาเนี่ย มันจะเป็นตัวการที่ทำให้ในอนาคตไม่มีอุลตร้าแมนหรือไม่มีภาคไทยให้ดูนะครับ จำใส่สมองของคุณไว้นะครับ คุณจะด่าก็ได้อะเปิดช่องให้เลย ไม่แบนด้วยไอ้ติ่งทั้งหลายเนี่ยไอ้ Dark arms ติ่ง Dark arms หรือนี่โอนิวเนี่ยด่ามา ด่ามาแต่ชะโงกดูหน้าตัวเองซะด้วยนะครับว่า วีรกรรมมึงคืออะไรครับ บางคนอาจจะคิดว่าพี่ พี่ไปด่าเขาทำคลิปผิดลิขสิทธิ์เนี่ยแล้วคลิปพี่ไม่ผิดมั่งเหรอ ผิดครับผมก็ผิด นะยอมรับว่าผิด แต่ผมก็แก้ไขไง สมัยก่อนผมก็เป็นเหมือนมันน่ะลงโดยไม่คิดไม่สนเรื่องลิขสิทธิ์ แต่ตอนหลังผมได้ตระหนักครับแล้วทุกวันนี้ผมทำการป้องกันลิขสิทธิ์ทุกอย่างครับ ถ้าผมจะลงคลิปผมจะลงแค่เสี้ยวเดียวครับนอกนั้นคุณไปดูเอาเองนั่นคือความหมายของผมครับ เช่นคลิปโทคุฮีโร่โปรไฟล์ที่ผมลงของ Off the Off Origin the First ผมลงคลิปมาแค่เสี้ยวเดียวแล้วผมปรับเสียงซูมภาพให้มัน ดูลำบากนะ คือผมลงเพื่อให้คุณเห็นภาพเฉยๆแต่ไม่ได้ลงให้คุณดูเต็มตอนเหมือนกับไอ้ Dark Arm แล้วผม ไม่ได้ทำแค่เพื่อความบันเทิงนะ ไอ้ข้ออ้างว่าทำเพื่อความบันเทิงเนี่ยมันเป็นข้ออ้างของไอ้พวกขี้ก๊อปบอกเลย ผมเห็นมาบ่อยแล้วคือไอ้พวกขี้ก๊อปนะชอบอ้างว่าผมทำเพื่อความบันเทิง ตลอดแหละ เฮ้ยนึกคำด่าไม่ออกว่ะ อืมคิดไม่ออกจริงๆนะ อ๋อเอางี้ดีกว่าครับ คุณ Dark arms ครับถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้นะครับผมจะบอกเลยคุณอย่างหนึ่งนะว่าตอนนี้นะครับผมได้แจ้งกับทางได้กับซื้อบูรย่าไปแล้วนะครับ ก็ ดีไม่ดีนะครับอนาคตคุณอาจจะมีหมายศาลหรือตำรวจมาหาบ้านคุณนะครับ ก็หาผิดลิขสิทธิ์นะ อืมอยากรู้จริงๆมันจะเป็นยังไงเนาะ ฮ่า แล้วก็นะครับคุณเคยบอกว่าคุณ คนชอบคุณเป็นร้อยใช่ไหม คุณบอกว่าคนชอบคุณเยอะยงเยอะแยะ ชอบเป็นร้อย จะบอกอะไรให้ครับคนเกลียดคุณเป็นแสนครับบอกเลย คุณคน คุณมีคนชอบเท่าไหร่ คน ทุย โทษครับ คุณมีคนชอบเท่าไหร่ ก็มีคนเกลียดคุณมากกว่านั้นหลายร้อยเท่าครับ หลังจากนี้นะครับ ผมจะไม่บอกคุณว่า เลิก เลิกเถอะครับ อย่าก๊อปเข้ามาเลย ไม่บอกครับ ผมเชื่อว่าหลายคนบอกไปแล้วแหละ เอางี้ครับ คุณแบนผมไม่ให้ผมเม้นใช่ไหมครับ ได้ครับ ผมก็สามารถสมัครบัญชีใหม่นะครับ ไปด่าคุณได้เหมือนกันครับ อืม เนาะ อืม ก็ไม่รู้จะด่ามันอะไรดีแล้วอะ เออ แล้วก็มีอีกอย่างครับ อีกอย่าง มันบอกไว้ว่าเนี่ย เพื่อนผมเนี่ย ลงคลิปซับ ลงคลิปซับไทยในเพจเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มี ไม่มีเวลาเอามาลง YouTube เปล่า ก็เอามาลง เอาตรงนะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเสือก เสือกชาวบ้านเขา มึงเอามาลง มึงไม่ได้ขออนุญาตเขา แล้วมึงก็เอามาลง แล้วก็บอกเป็นของตัวเอง คืออะไรวะครับ คุณจะด่าผมก็ได้ แต่คุณดูสภาพตัวเองก่อนเถอะ คุณดูสิ่งที่คุณทำมา คุณลองดูสิ่งที่คุณทำมาแล้วลองคิดทบทวนว่าคุณอยู่ในสถานะที่จะด่าคนอื่นได้หรือเปล่า นะ ก็ขอฝากสุดท้ายครับ ก็ขอฝากคนดูทั้งทั้งหลายนะครับว่า ถ้าจะก๊อปใครนะครับ อย่างน้อยนะ เอามาแซะ อืม ถ้าจะก๊อป ก๊อปใครก็ก๊อปคิดดีๆก่อนนะครับ เชื่อเหอะการก๊อปไม่ ไม่ ไม่มีอะไรดี ผมก็ไม่เข้าใจว่าการก๊อปแล้วตัวเองได้ดีนี่มันดียังไง ไม่เข้าใจว่ะ ก็เป็นว่าขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไอ้ Dark arms ครับ นีโอนิวครับ มาเม้นเลยนะครับ ผมอยากให้คุณเม้นมากเลย ไอ้พวกติ่งทั้งหลาย ไอ้ Dark arms เนี่ย มาเม้นเลย เออ มา มาเม้นเลย เปิดให้เม้นอ่ะ ไม่แบนด้วย ไม่ลบ ไม่ ไม่ลบเม้นด้วย อยากด่าด่ามา แล้วผมจะก๊อปไอ้คำ คำพวกนั้นเนี่ย ไปลงในกลุ่มดูซิว่าเขาจะคิดยังไงกัน มา เริ่มเลย บ๊ายบาย see you อยากเม้นอะไรเม้นมา